องออมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ พอดีเลยอ่ะ ขอบคุณครับ มันไม่ชัดอ่ะ ปิดไฟนี่มันจะได้ชัด เออ ชัดโบเลยแหละ ชัดชัดเลยแหละ ให้โฟกัสที่หน้าออมพอเนาะ ยังไม่ขาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเดียเอามีที่น่ารักสวัสดีครับ รักจองขอบคุณนะคะ วันนี้ก็อย่าลืม อย่าให้ออมแพ้นะทุกคนนะอย่าให้ออมแพ้นะวันนี้เติมรอเลยเติมเพชรรอเลยวันนี้ เที่ยวสนุกไหมเมื่อคืนก็แบบว่าก็ชิลดีนะก็แบบว่าเปิด เปิดเพลงนั่งริมทะเลก็สนุกดีค่ะ <laughs> เนี่ยพี่หมวย <laughs> หนูโดนดูถูกเยอะมากจนหนูไม่อยากดูแล้ว หนูโดนดูถูกเรื่องอะไรหนูไปทำอะไรให้เขาดูถูกหนูดื้อหรือเปล่า ดื้อหรือเปล่า
ใครอยากทำคอนเทนต์
ถ้าดื้อก็ปรับปรุงตัวเองใหม่แล้วก็ทำให้มันสำเร็จอ่ะเขาดูถูกสิ่งไหนแล้วก็ทำให้มันสำเร็จอ่ะ
อยากเป็นเฟซบุ๊กเกอร์ อยากเป็นยูทูบเบอร์ จะเชิญให้ฟัง ไม่ต้องแล้ว ก่อนอื่นเลยชื่ออะไรนะคะ
นั่นแหละ การตบหน้าที่แบบว่า
หนูชื่อวรรณกรล่องไทยสงค่ะ
ดีที่สุดแล้ว
ประกวดโครงการมิลินดาคิดซ่า
หนูเป็นผู้ชนะเขาก็เลยส่งมา
สวัสดียูทุกคนด้วยนะคะสวัสดียูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะว่าจะส่งของกินมาให้สิ้น
ให้มาหาความรู้จากออนไลน์กลุ่ม
โอ้ยมาหาถูกคนแล้วล่ะจากหนูคนอื่นออนไลน์ทำยังไงไม่รู้ของพี่เนี่ยมี 1H กับ 3W H คือ
เดือน ของกิน อันนี้ได้ของกินได้ค่ะ พี่ออมกินได้หมดทุกอย่าง
how แปลว่า
ช็อกโกแลตก็กินนะแต่ว่าพี่ไม่ค่อยแบบกินเท่าไหร่นะคะ
คือคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยสื่อสารอย่างไรไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยวิดีโอเสมอไป
ร้องไห้ริมทะเลแล้วเหรอเมื่อวานบ้า
ไม่ใช่ คือเช่นวิดีโอก็ถือเป็นคอนเทนต์หรือแค่เสียงอย่างเดียวนี่ก็เป็นคอนเทนต์หรือภาพนิ่งเฉย
หนูไม่พี่ไม่ได้ร้องไห้นะคะ คิดถึงไงเต้ามาเลยค่ะ
นี่ก็เป็นคอนเทนต์
ๆหรือเป็นแค่บทความ
คิดถึงเขามากไหม
นี่ก็เป็นคอนเทนต์
W แรกคือ where แปลว่า
ที่ไหน
หมายถึงทำคอนเทนต์เนี่ยไปลงที่ไหน
ทำไปลงวิกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
เอาแว่นตาไปไหนวะ
หรือว่าลงบันได
ก็ไม่ใช่อยู่ดีแบบว่าลง TikTok YouTube หรือ IG เพราะความยาววิดีโอมันต่างกันแต่ละที่เช่นถ้า เป็น YouTube ก็ยาวได้เต็มที่แต่ถ้าเป็น TikTok ก็ได้แค่1 นาทีแล้วต้องรู้ว่า who ซึ่ง
คิดถึงสุดๆเลยคนนี้แฟนในไป คิดถึงแค่ไหนคะ คิดถึงแค่ไหนเอ่ย ก็วันนี้อย่าลืมไปเติมไม้ก่อนเลยนะไปเติมไม้ก่อนเลยแล้วก็ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง1ดาวเลยนะทุกคนนะ <laughs> ยังไม่ถึง1ดาวเลยพี่เบนโจขอบคุณนะครับโอเคพี่ออมน้องไม่ส่งช็อกโกแลตค่ะไม่ได้พี่อ้วนพี่ลดความอ้วนอยู่ สวัสดีค่ะพี่ออมกองแก้วสวัสดีค่ะ เติม100บาทขึ้นไปนะคะเนี่ยด้านบนเติม100บาทขึ้นไปส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้พี่ออมด้วยนะวันนี้พี่ออมมี PK นะห้ามให้พี่ออมแพ้เด็ดขาด พี่ออมจะต้องแบบว่า ถ้าทุกคนปล่อยให้ออมแพ้ออมร้องไห้จริงๆด้วยนะวันนี้นะ เพราะ PK กับคนไต้หวันนะคะไต้หวันหรือญี่ปุ่นนะคะ พี่ออมเปิดไฟน่ะปิดไฟเพราะมันทำให้หน้าออมอะชัดขึ้น หรือว่าปิดดี เปิดดีไหม ชอบเปิดหรือว่าแบบปิด เขาอายุมากกว่าก็ยังเอาไปเปรียบเทียบเนาะเติม5 บาท มันเติมไม่ได้5 บาทอะ ไปเติมตังก่อนทั้งหมด เติม100 บาทขึ้นไปนะคะด้านบนเลยนะคะ add ไลน์พี่ไปเดี๋ยวพี่เขาเติมให้ พี่สมพงษ์สวัสดีค่ะพี่สมพงษ์สวัสดีครับ พี่สมพงษ์เปิด VIP หน่อยพี่เบนโจขอบคุณนะคะขอบคุณ รถด้วยนะครับขอบคุณครับ ประเดิม1 ดาวออเดอร์ขอบคุณครับ สู้ๆสวัสดีพี่ออมสวัสดีค่ะ วายน้องวายขอบคุณครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่เมื่อก่อนพี่จะบอกให้นะ ออมอะโดนดูถูกวันนี้เยอะโดนแบบ เฮ้ยแบบจะ แบบทำไมมันดื้อจังว่าไม่ใช่ว่าดื้อแบบเนี้ยจะได้ผัวจะได้ลูกก่อนชาวบ้านเขาเหรอ ปรากฏว่าลูกเขานั่นแหละแบบมีผัวมีอะไรมีลูกตอนเรียนก่อนคนที่พูดจาพูดใส่ใครอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ สุดท้ายเราไม่ได้ชอบผู้ชายไงอุ๊ย แม่ ชอบทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ ไม่ตอนนั้นน่ะตอนเรียนคือแบบว่าเราไม่ได้คบผู้ชายไงตอนเรียนอะ <laughs> เดี๋ยวพี่มุกขำเดี๋ยวพี่มุกขำมาดู พี่ออมอะไรคะเบบี้ น้องเขาผู้หญิงผิดไหมไม่ผิดครับเมียค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะเมีย สวัสดีเมียค่ะ ผัวขามาแล้วค่ะวันนี้ผัวขามี PK นะคะ <laughs> พี่เบนโจ เมียค่ะไปสมัคร VIP มาเฝ้าหน่อยข้างบนแบบนี้อ่ะ ไม่มีตังค์ เอาไปทำอะไรหมด ไม่มีไม่เป็นไรใครไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรนะนั่งเฝ้าพี่ออมอย่างนี้แหละ สวัสดีพ่อค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ออมด้วยนะคะ อะไรนะน้องจะหาแซลมอนและเลสิ้นเดือนดีไหมพี่อม <laughs> แซลมอนเหรอ พี่กินมันพี่กินอย่าส่งมาเยอะนะอย่าส่งมาเยอะนะเดี๋ยวพี่อ้วน <laughs> พวกเลพวกขนมอะไรอย่างงี้เหรอได้นะ พวกปลาลงปลาร้าเนี่ยอะไรอะปลาลงปลาร้ากระปุกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ เออปลาร้าสุด <laughs> ย้อนสวัสดีค่ะ ยิ้มยังไงดี เปิดไฟดีไหม ต้อนรับพี่ออมย้ายบ้านเลยค่ะน้องพิมพ์ได้นะ ต้อนรับพี่ออมย้ายบ้านนะ แคปไม่ทัน จอยกันหน่อย จอยกันหน่อย <laughs> อะไรวะอุทานเป็นภาษาเขมรเฉย
Away my thought, a thunder starts to roar. The lightning wakes the way, but through we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. Symphony by your side.
เฮ้ยมีคนสมัคร VIP ได้ ใครอ่ะ ได้รับ21ถั่วเหรอ รางวัล มังกรอีหยังอะ ถ้าอันนี้มันอยู่ข้างหลังมันน่าจะสวยอะ โอเคมันอยู่ข้างหลังแหละ Hello Hello เอ้ยมีคนสมัคร VIP ได้ พี่สมพงษ์ขอบคุณนะคะพี่สมพงษ์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ100หัวนะคะ อุ้ย สวัสดีครับ เพลงอีหยังเนี่ย เอาไหม ใครส่งเนี่ย พี่เจนพี่เจน พี่เจนขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่เจนขอบคุณค่ะ โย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 เจ้ามี่น่ารักที่สุดขอบคุณครับ เจ้าหนูไม้ขอบคุณนะครับ รักนะคะน้องออมขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักกันนะคะหวัดดียูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะหวัดดีค่ะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามออมมี่ด้วยนะครับ คิดถึงนะครับพี่ออมโอเค สวัสดี บิงกาลาบาบิงกาลาบา สวัสดีบองบะโอนสวัสดีบองบะโอน เดี๋ยวรอเดี๋ยวน้องพิมพ์ขาเดี๋ยวรอให้พี่ย้ายบ้านก่อนนะค่อยส่งของมานะ พี่เลน พี่เลนขอบคุณครับหนึ่งถั่ว ทันไหมครับโอ้ยวันนี้พี่มานานเลยนะวันนี้ออมมานานเลยนะคะทุกคนทันทันทัน Hello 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 My name is Army My name Army มีคนเฝ้าแล้วสอง เมียขาทำไมไม่สมัคร VIP มาเฝ้า หัวขาด้วย สำหรับใครที่จะสมัคร VIP นะคะก็สมัครในห้องออมได้เลยนะคะเปิด VIP ที่ห้องออมนะคะออมก็จะได้ถั่วไปด้วยนะคะ พี่ออมน่ารักตลอดเลยขอบคุณนะคะน้องออมกินอะไรถึงน่ารักขนาดนี้อุ้ยออมชอบกินพวกปลาร้าบองอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เอาจริงนะจริงๆจริงๆเอาจริงๆเลย กินพวกน้ำพริกกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกแซลมอน ถ้ากินพวกแบบแซลมอนก็คือกินเลยแบบนานๆทีแล้วส่วนพวกแบบว่า ชอบกินหมูกระทะ ABC สวัสดีค่ะฝากกดติดตามออมมี่ด้วยนะคะพี่เลนขอบคุณค่ะ วันนี้พี่เคกับใครพี่ออมพี่เคกับคนญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นหรือเกาหลีอ่ะนี่แหละประมาณนั้นแหละ พี่ภูพี่ขอบคุณครับ อยู่นานหลับก่อนได้ไหม งอนอะงอนพี่เบนโจอะจริง พี่เจนเมื่อไหร่พี่เจนจะสมัคร VIP มาเฝ้าน้องเนี่ย ทำไมออมทักพี่เจนไปพี่เจนไม่ตอบ มี PK สองทุ่มครึ่งนะคะทุกคน อ๋อสงสัยออนเฟซใหม่ใช่ไหม อ่ะหาไม่เจอเฉย ทำไมหาพี่เจนไม่เจอวะ จะ3 ดาวแล้วจะ3 ดาวแล้วดันให้หน่อยดันให้หน่อยครับพี่เลนขอบคุณนะคะขอบคุณ100ถั่วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ อุ้ยอันนี้ใครต้องอุ้ย พี่เจนขอบคุณ100ถั่วนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะอุ้ย ทักไปไม่ตอบนะทักไปไม่ตอบนะบอกว่ามี PK สองทุ่มครึ่งอ่ะสองทุ่มครึ่ง ถ้าพี่ให้ออมแพ้นะออมงอนจริงๆด้วย ไม่ทำ YouTube ให้ดูเลยอุตส่าห์มีกล้องมีอะไรพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะคือตอนนี้พร้อมมากตอนเนี้ย พี่เลนขอบคุณนะเอ้ยขอบคุณนะ <laughs> พี่เลนขอบคุณ199ถั่วนะอุ้ย3 ดาวแล้วขอบคุณนะคะ วันนี้ถ้าอยากได้ประมาณ5ดาวนี้ได้ไหม ตั้งแต่แบบเป็น VJ มาก็คือแบบว่ายังไม่เคยได้5 ดาวเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะ5 ดาว มันจะแบบมันจะหล่อปะอะไรเงี้ย เดี๋ยวมานะพี่ยอมโอเควันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ก็ ดูหน้าพี่ดิ เย่าเย่า ก็อ้วนไปนะบางทีบวมอ่ะ ไปแล้วนะมีธุระเดี๋ยวมาใหม่ครับพี่สมพงษ์ มานะโอ้ยพี่เจนอย่าเพิ่งไป โอเค นะสองทุ่มครึ่งอ่ะครึ่งนะสองทุ่มครึ่งนะ คือออม PK สองทุ่มครึ่งพอดีเลย แวะมานะครับพี่มุกว่าเอ้ย ว่างครับผมพี่มุก ครับว่าไงครับพี่มุก เดี๋ยวก็สี่ดาวแล้วเดี๋ยวก็สี่ดาวแล้ว พี่ออมครับ เดี๋ยวส่งตอน PK โอเคครับ กินข้าวกับอะไรดีไม่รู้ อยากหิวอะไรก็อยากกินอันนั้นนะเปล่าออมอ่านชื่อสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ออมแลนด์ ใครตั้งชื่อ ใครตั้งชื่อ
น้องก็อยู่คนเดียวมา
พี่เมย์สวัสดีค่ะ พี่เมย์สวัสดีค่ะ
หรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาให้พบกันคันให้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้
พี่เมย์ค่ะ มาแล้วเหรอคะ
คงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาได้
ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยนะ
เนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคน
เป็นไรสวัสดีครับท่านผู้ชม
หนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงเธอสินุ่มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิ
ว่าอย่าเพิ่งส่งสวัสดีครับพี่ออมสวัสดีเนนเนนสวัสดีครับ
เจ้ามาเป็นแฟน
มาแอบแซบแอบแซบอะไรไม่ได้แอบแซบเลย
น้องจะให้กอดคันไอ้กอดน้องคงจะไว้กันตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้
ถ้าใครที่จะส่งของมาประมาณสิ้นเดือนนะ ของมุกอยู่ส่งของขวัญตอน PK เดี๋ยวแพ้ ยุดใช่ ยุดทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งส่งของขวัญนะคะเดี๋ยวส่งตอน PK สองทุ่มครึ่งทีเดียวนะ คะทุกคนนะ บางคนเขาไม่รู้ไงพี่เมย์เขาก็มาถึงเขาก็มาส่งเลย อ๋อ PK กับคนไต้หวันนะคะเป็น VJ จากทางด้านไต้หวันนะครับ พี่สมพงษ์รอส่งตอน PK นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ
น้องนี่ก็โสด
เขาส่ง ID มายัง พี่ออมชวนน้องไปเรียนพยาบาลไปเรียนดีไหมอะไรอ๋อ ไปเรียนพยาบาลเหรอพี่ว่าดีนะแต่ว่าแบบอาจจะหน่อยนะบางที น้อง PK เดี๋ยวน้องแพ้
น้องคงจะบอกว่าฮักอ้ายนั้น
น้องอยากเป็นดาวอะ
น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
พยาบาลตำรวจก็ดีนะดีดีดีแต่ว่า มันก็จะแบบหนักหน่อยแต่ส่วน มันก็ความชอบส่วนบุคคลนะถ้าหนูชอบในเรื่องแบบดูแลคนนะรักษาคนอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันมีความสุขอะมันมีความสุขที่ได้ทำอะบางทีอะงานจะหนักมันก็ไม่แล้ว แพ้แน่ยุทธต่างชาติโหดอ้าวพี่เมย์ ถ้าหนูมีพี่เมย์คนเดียวหนูก็ชนะแล้วค่ะ
ได้คือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายคบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เท
ชนะใจอะ
สิบ่ไปใส่สิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบ
บางทีเขาไม่ได้จริงจังอะไรมากไงบางทีต่างประเทศเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบจริงจังก็ได้
ผมฮักแท้นะไม่ได้ขี้ตัวมาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เสือความหักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักไอ้สิแทง คันได้แพงคันได้แพงไอ้สิเว้าว่าเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
มีแค่4,500เพชร500เพชรเยอะนะ4,500เพชรอะ เยอะ แอดมินเตะออกเลยโอ้ ยังไม่ได้ตั้งแอดมินว่าจะตั้งให้พี่มุกเป็นแอดมินอะตั้งไม่เป็นอะแป๊บนึงนะ
สุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
ออมจะให้คนที่เป็น VIP ที่เฝ้าห้องออมเป็นแอดมินนะ <laughs> พี่มุกไม่พอใจใครเตะออก <laughs> ไม่พอใจใครเตะออกว่าพี่มุกเขาจะมาแบบประจำเนาะมาอยู่ประจำ แต่ว่าขอแบบคนที่แบบเฝ้าประจำดีกว่า คันนี้ฮักคันนี้ฮักไอซิแพงแท้